สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายพีรณัฐ ศิริรัฐพงษ์ชัย
ผมชื่อเด็กชายอนันต์ พันศักดิ์ครับ
ผมชื่อนายสรวิทย์ ไกรสนสุขครับ
เรื่องความคล้ายวิชาคณิตศาสตร์ ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม บทนิยาม รูปสามเหลี่ยมสองรูปคล้ายกันต่อเมื่อรูปสามเหลี่ยมสองรูปนั้นมีขนาดของมุมเท่ากันเป็นคู่คู่สามคู่ ข้อสอง จากรูปจงหาค่า x และ y ข้อสี่ วิธีทำเนื่องจากมุม O เท่ากับมุม Q ถ้ามีเส้นตรงสองเส้นขนานกัน แล้วมีเส้นตัดมุมภายนอกและมุมภายในที่อยู่ตรงข้ามกันบนข้างเดียวกันของเส้นตัดมีขนาดเท่ากัน มุม P เท่ากับมุม N ถ้ามีเส้นตรงสองเส้นขนานกันแล้วมีเส้นตัดมุมภายนอกและมุมภายในที่อยู่ตรงข้ามกันบนข้างเดียวกันของเส้นตัดมีขนาดเท่ากัน มุม N M O เท่ากับ P M Q วงเล็บเปิด M เป็นมุมรวม วงเล็บปิด
สรุปสามเหลี่ยม เอ็น เอ็ม โอ คล้ายคล้ายกับสามเหลี่ยม พี เอ็ม คิว มีมุมที่มีขนาดเท่ากันเป็นคู่คู่สามคู่ จะได้ พี คิว ส่วน เอ็น โอ เท่ากับ เอ็ม พี ส่วน เอ็ม เอ็น และ Y Y ส่วนสามสิบเท่ากับยี่สิบแปดส่วนสี่สิบ และสี่สิบ Y เท่ากับแปดร้อยสี่สิบ และ Y เท่ากับยี่สิบเอ็ด และ เอ็ม คิว ส่วน คิว โอ เท่ากับ เอ็ม พี ส่วน พี เอ็น และ X ส่วนสิบห้าเท่ากับยี่สิบแปดส่วนสิบสอง และสิบสอง สิบสอง X เท่ากับสี่ร้อยยี่สิบ และ X เท่ากับสามสิบห้า